ครับผม นี่ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้ว เรามาอยู่โซนงานก่อสร้างกันนะครับ ไซต์งานนะครับ วันนี้เพื่อนๆ พวกเราก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับ ดี เรามาดูนะครับว่ามันมีรถอะไรกันบ้าง น้องๆ พอจะรู้ไหมครับว่ามันมีรถอะไรกันบ้าง เดี๋ยวน้องๆ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากคันแรกเลย คันแรกก็จะเป็นรถฮ้อยนะครับ รถฮ้อยที่มีกระบะยกได้นะครับ รถเฮียบนะครับ เฮียบฮ้อยนะครับ ยกได้นะครับ ก็จะมีนี่ มีที่เอาขึ้นด้วย เป็นสีขาวนะครับ คันสีขาว สวยสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีพี่รถยกนะครับ รถยก พี่รถยกกำลังจะยกของลงนะครับ แล้วก็นี่พี่รถตักนะครับ พี่รถเจาะนะครับ กำลังเจาะหิน กำลังจะเจาะหินนะครับ เพื่อจะให้ <coughs> หินมันละลายนะครับ จะให้แมคโครตักเอาไว้นะครับ ก็มีหกล้อรอ รถดำรออยู่นะครับ นี่กำลังจะตักของขึ้นไปเลยครับ อ๋อ รถน้ำก็กำลังเทอยู่นู่นเลย เป็นคอมมิงซูนนะครับ เปิด เดี๋ยวเรามาตักดูเลยครับ ตักแล้ว อ๋อ ตักให้พี่แมคโครรถดำแล้วครับ ปืด โอ้ ขุดไปแล้ว ขุดรูแล้วครับ ขุดรูลงไปแล้ว ปืด ปืด โอ้ ใส่เต็มแล้ว เอาไปเทที่ดินครับ เรียบร้อย วิ่งไปแล้ว ครับ รถเจาะทำไงครับ รถเจาะก็เจาะนะครับ ปึ้ง แล้วยกก็เตรียมยกครับ ตะขอเกี่ยวครับ ปึ้ง ขอเกี่ยวปั๊บ ยกแล้ว เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกันอีกนะครับ